<laughs> สวัสดีครับฟุกกอยฟุกครับ
สวัสดีค่ะย้อยย้อยค่ะทำไมฉันต้องทำเสียงเสแสร้งขนาดนั้น สวัสดีค่ะย้อยค่ะ
เออ อ่ะ <laughs> อยู่เป็นใครครับ
อ๋อย้อยเป็นบก Seventeen ค่ะเพิ่งมา in charge ได้ไม่นานนั่งเก้าอี้ไม่ทันร้อนเลย
อืมนะครับ เออ <laughs> เออก็ยังไม่ทันร้อนนะครับก็
<laughs> ค่ะ
<coughs> ตายแล้วเสียงดังไม่ได้ว่ะ
ค่ะ
โอเคนะครับก็คือ Seventeen มีเล่มใหม่ออกมานานยังอ่ะ
ก็เพิ่งออกเมื่อวันที่ 31 มิถุนาเป็นฉบับ July นี้ค่ะ
อ่าโอเคอุ้ยแสดงว่าขายดีเพราะเราไปแผงเราไม่เห็น
ถูกต้องใช่เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นหน้าปกก็จะเป็น Seventeen Ambassador นั่นคือน้องปอเช่นะคะ
อ่า สวยมาก
สวยมากสวยเหมือนพี่ตอนสาวๆเลยตอนสาวๆมันก็หน้าตาอย่างนี้อย่างเดียว
เออสวยจริงๆตอนที่เราสอบ เฮ้ยสวยจริงๆย้วยย้วยสวยย้วยเป็นผู้หญิงที่สวยนะครับ
ตาเป็นสวยมาก <laughs> คุณกัดฟันกัดรากเลยนะคะนะคะ
เออ เฮ้ยจริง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  โอเค
กับคู่กับนายณภัทรค่ะ
ต้องบอกว่าจริงๆเล่มนี้นะครับก็ที่ลงทุนอัดวิดีโอเพราะเล่มนี้จริงๆมีเนื้อหาที่น่าอ่านมากจริงๆนะฮะมีอะไรบ้างอยากให้เปิดให้ดู
คือ
เปิดเลยค่ะนี่คือ
สิ่งที่เราอยากจะ present ในความเป็น
อืม
Seventeen รูปโฉมใหม่ ก็คือการที่เราแบบมีธีมของเล่มที่ชัดค่อนข้างชัดเจน
ครับ
เราจะเป็นธีมที่แบบว่า เข้าถึงน้องๆวัยรุ่นว่าปัญหาของเราคืออะไร
อืมใช่
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่หลายๆคนเรียนจบแล้วก็กำลังหางานทำ
หาทางไม่เจอ ไม่รู้จะทำยังไง
เราก็เลยทำเป็นฉบับ first jobber
จะ slow life ดีไหม
ใช่ นี่คือคำถามที่หลายๆคน
เออ
ฉันควรจะเข้าออฟฟิศดีไหม
เออเห็นพี่ฟุก
ฉันควรจะเป็น
slow life ตลอดเลย
อยากเป็นอย่างพี่ฟุก
ไม่จริงพี่ฟุก ไม่ slow เลย
อายุ 20 เพิ่งเรียนจบ อยากเป็นอย่างพี่ฟุกอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบน้องๆหลายๆคนมีความรู้สึกอย่างนี้
เออเออมานั่งโรงแรมอัดวิดีโอ
แต่ว่ายังมีอีกหลายๆคนที่แบบอยากทำตามพ่อแม่อะต้องไปสมัครงานอะหรือบางคนแบบ
อืมใช่ มั่นคงกว่าเนาะ
โอ๊ยไม่อยากเป็นฟรีแลนซ์หรอกกลัวความเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอาจจะว่ากันด้วยเรื่องนี้กันโดยเฉพาะ
อืมจะเอายังไงดี โอเค
ก็เนื้อหานะคะโดยหลักๆเนี่ย เริ่มจาก intro ก่อนเลยละกัน
เอออุ้ยตาย
intro เริ่ม intro เพราะอะไรรู้ป่ะ
ตกใจตั้งแต่รูปบก
เรายก รูปบกยุคใหม่ใส่ขาสั้นนะคะ
เออ
คือเรายกตัวอย่างผู้หญิงสองคน
อ่า
อายุ 30
อืม
background เหมือนกัน เรียนจบมหาลัยเหมือนกัน
ครับ
แต่พอเขาเป็นผู้หญิงอายุ
ครับ
30 เนี่ยเขาไม่เหมือนกัน เพราะอะไร เพราะว่าในช่วงอายุตั้งแต่เขาเรียนจบตอนอายุ
ใช่ ใช่30 มันเริ่ม
20 ต้นๆจนถึง 30อ่ะเขาดำเนินชีวิตที่ไม่เหมือนกันคนหนึ่งที่แบบโอ้ฝันหาแต่ความ
อืม
slow life รักความสบาย กับอีกคนหนึ่ง
อืม
work hard work hard มาตลอด
อ่า
เราไม่พูดนะว่าจะเป็นแบบในระบบหรือนอกระบบหรืออะไรยังไงแต่ว่าคุณ
ใช่ใช่
พออายุ 30 มันจะเห็นเลยความแตกต่าง เพราะฉะนั้น่
ใช
คุณควรจะเตรียมพร้อมตั้งแต่ตอนที่แบบอายุ 20อ่ะ
ใช่จริงๆเตรียมพร้อมแต่จะบอกว่าคือของผมอะมาชัดเอาตอน30ว่าจะไปทางไหน
อื
แต่ถ้าเอาจริงๆกว่าจะได้เรื่องได้ราวก็นี่ปาไป40นะ
ม ค่ะ
แต่20 แต่จริงๆอะ
โอ้ 40แล้วเหรอคะ
40แล้วค่ะเลย ควรจะอ่านไหมเนี่ย Seventeen ยังควรเนาะ
อ่ะควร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 เพราะว่าอย่างน้อยอ่ะอย่างคุณแม่คุณพ่อคุณแม่วัยรุ่นเนี่ยก็จะได้แบบรู้แบบเออเด็กๆ
อ่าอ่าอ่า ใช่ใช่แต่จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะถ้าถามอาชีพเนี้ยที่ตรงเนี้ยของผมนะขอเสริมนิดนึงว่ามันก็เริ่มตั้งแต่20ก่อน20 ด้วยคือมันมีแววแต่มันเล็กมากแต่ไม่มั่นใจว่าเฮ้ยมันจะมาถึงวันนี้ได้พ่อแม่ยัง
อ่ะ อืม อืม เออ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  สมัยนั้นไลฟ์ผ่านไฮไฟหรือเปล่าไฮไฟ
ไฮไฟไม่ไลฟ์มันยังไม่มีเลยวิดีโอ
หรือเปล่า ICQ โอ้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 
ยังจำได้เลยว่าสมัยนั้นนะถ่ายวิดีโอด้วยมือถือแล้วคนบอกว่าไม่ชัดเพราะมือถือแต่ก่อนมันความละเอียดมันน้อยไง
อื มขาวดำด้วยหรือเปล่าจอขาวดำเล่นเกมงูเล่นเกมงูเออ
เกิดตั้งแต่ยังไม่มีเหอะ เกิดตั้งแต่ยังไม่มียังเพจเจอร์เลยเหอะ
อื
อ่าโอเคเริ่มตั้งแต่ยังไงอันนี้อะไร
ม แฟชั่นก็จะเป็นแบบลุคสุด
บล็อกเกอร์
cool ของบล็อกเกอร์นะคะแบบ
เออยังไงอะทำไมต้อง
เขาแต่งอะไรกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นน้องมะนาวเนี่ยรักมากคนนี้
เออน้องมะนาวเป็นเจ้าของแบรนด์ด้วยเนาะ
ใช่เป็นเจ้าของแบรนด์ด้วยหรือว่าเป็น่นี้ค่ะสาว
ใช นี่น่ารักน้องออนเบบี้เป็นเจ้าของขน่ตามิงนะฮะอันเนี้ยจะบอกว่าขนตาน้องออน
น้องออนเบบี้ใช ถูกต้อง
work ดีมากก็เป็นเจ้าของธุรกิจด้วยนะเป็นบล็อกเกอร์แล้วนี่ต้องเรียก่ว่าสองคนนี้เป็นเจ้าของ
อืม ใช
เอ้ยเป็นเจ้าของธุรกิจและเป็นบล็อกเกอร์สังเกตป่ะว่าเขาไม่ได้เป็นบล็อกเกอร์อย่างเดียว
อืม ถูก
เออ
คืออันนี้อยากจะบอกหลายๆคนคือบางทีเราฝันว่าอุ๊ยเป็นบล็อกเกอร์ได้ของเยอะจังได้ออกงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอะมันมีอะไรมากกว่านั้น่
เหรอ อืม ใช ใช่ครับถูกต้อง
มากๆเลยนะคะอ่ะนอกจากนี้ก็เป็นแบบแฟชั่นเซ็ตอ่ะข้างในแล้วก็
อ่าก็
การแต่งกายในลุคต่างๆนะคะอัปเดตเทรนด์กันไป
ใช่ อ่ะ แล้วก็บิดตรงนี้นิดนึง
ว่ากันอัปเดตเทรนด์กันไปลุคสมัครงาน
อ่า
cool ๆแล้วก็เนี่ยค่ะจะเป็นแบบ makeup
อ่า
สมัครงานโทนนูด
makeup งานนะฮะ
โอ้ยอย่าว่าพี่เขา
ช่างแต่งหน้าไม่ใช่แบบ alwaysfluke
โอ้ย <laughs> เดี๋ยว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 
เอ้ยแต่ ไม่มันก็ง่ายๆนะครับเป็นลุคที่แบบเข้าใจง่ายแล้วก็
ง่ายๆเพราะว่าเอาไปฟุกเดี๋ยว advance ไปหน่อยไม่ <laughs> คุณเล่นคุณ
โอ้เนี่ยมีแต่คนบอกอะว่าแบบเฮ้ยไม่ใช้ผมเพราะว่าแบบต้องแบบเหมือนอัญเชิญจุดธูปมา
โอ้ไม่ไม่ไม่เผอิญนี้เป็นแบบเป็น
แล้วราคา
makeup artist คู่บุญของ Seventeen อยู่แล้วพี่สมกอฟนะคะ
เออเออไม่โอเคจริงๆ ไม่เราอยากจะบอกนะครับ Seventeen ที่ยกตัวอย่างมาก็จะไม่ใช่เครื่องสำอางเวอร์วังแล้วลุค่เนี่ยใช้ได้จริงไม่ใช่แบบ
ใช
oh my god เดินจากแคทวอล์กมาไปสมัครงานมันไม่เหมาะ
อืมอืมอืม อืม
คือการแต่งหน้าต้องพูดถึงกาลเทศะนะครับ
ใช่ คือเราเน้นความเป็นนูดแต่นูดแบบไปสมัครงานยังไงให้แบบดูดีอะแล้วก็มีเป็นแบบมี
<coughs> ครับ อืม
how to หรือจะเติมปากแดงแต่มันยังมีความครีมความอะไรอยู่
อ่า ใช่เนี่ยเป็นคลินิกโอ้ตายแล้วมี cushion Givenchy
ใช่ ก็เป็น product ที่เราแนะนำด้วยอาจจะเอา
ด้วย
item อะไรใส่ไปดี หรือ
เออนี่อันนี้ชอบ
อาชีพอะไรควรจะใช้น้ำหอมแบบไหน
เออน้ำหอมเกี่ยวข้องนะครับกับความรู้สึกของคนรอบข้างสามารถทำให้เรารู้สึกดีรู้สึกไม่ดีทำให้คน่รอบข้างใจเย็นใจร้อนสนุกสนานได้หมดนะครับน้ำหอมมีผลขนาดนั้น
อืม อืมถูก ใช ใช่ ปกติพี่ฟลุกใช้น้ำหอมกี่ขวด
สองขวดพอไม่หมายถึงว่า
อืม
วันละ2ขวดพร้อมกัน
อื
แต่พี่ฟุกมีน้ำหอมไม่รู้กี่ร้อยขวดเพราะว่าแต่ละวันเราต้องคิดว่าวันนี้เราจะเจอใครยังไงอะไรอย่างวันนี้มางานก็ต้องดูมั่นใจดูรู้สึกว่าเป็นใครยังไงอะไรโดดเด่นอย่างเงี้ยครับ
ม อ่า อ่าฮะ ค่ะ อ่า อืม ใช่
นี่แล้วสังเกตอย่างนะครับถ้าใครติดตาม Seventeen จะรู้สึกเลยว่าSeventeen
อ่ะ ค่ะ
มีการปรับเพราะว่าเขาก็บอกว่าหนังสือจริงๆก็บก.มีส่วนเนาะในการเรื่องเนื้อหาว่าจะไปในทิศทางใด
อืม อ่ะ ค่ะอ่ะ
โอเคเรื่องสุขภาพ
นี่เป็นเรื่องสุขภาพการออกกำลังกายโดยการแบบท่าจากการเล่นเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นสาวแบบสาวนักเซิร์ฟมาลองดูว่า
อื ม อืมอืมอืม
ท่าเนี้ยมันมีที่มาจากการเล่นเซิร์ฟมันควรจะแบบ
อืม
ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมทั้งนี่เป็น
อ่ะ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 
สูตรสมูทตี้มีสูตรสมูทตี้ให้ด้วยว่า
อืมไม่ถ่ายชัดเดี๋ยวเอาไปก๊อปไม่ใช่ไปซื้อหนังสือนะครับ
ว้าย <laughs> แล้วก็ปาร์ตี้ไอติม
เนี่ยไอติมน่ารักชอบอ่ะ
นี่เพราะเราชอบกินไอติมปกติกินไอติมลูกเสือ ไผ่ทอง <laughs> ไม่ใช่
เออแต่ไผ่ทองอร่อย
อะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ 77 คำถาม
บทสัมภาษณ์77 คำถามทำไมต้อง7อ่ะทำไมต้อง 77อ่ะ
77 เราชอบเลข7เฉยๆไม่มีอะไรอย่างเช่นถามแบบ
โอเคโอเค คุณเกิดมาทำไม
คุณเกิดมาทำไม
เฮ้ยคุณเกิดมาทำไมเคยถามตัวเองว่าเกิดมาทำไม
ถามนายณภัทรใช่
เราเกิดมาทำไมอ่ะ
ถ้าเทรนด์ปี 2017 คือการทำขนหน้าอกและขนรักแร้นายจะทำไหม
นายจะทำไหมไม่ทำ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยคำถาม
โอ๊ยตายแล้ว คำถามมุงมิงมาก
เน้นความฮาเน้นความฮาแล้วก็จะเป็นแฟชั่นแล้วก็ beauty ของ USA นะคะ ก็เป็นลุคมาฝากกัน
อืม
แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ที่อยากจะ
อ่ะ
อีกหนึ่งไฮไลท์ที่เราอยากจะฝาก
นี่นี่ อ่ะ
พูดเลยเข้าที่เลยกันคือโปรเจกต์
อันนี้
Dream Bigger Project ค่ะ
ก็คือยังไงครับมีเนี่ยเห็นแล้วมีคนที่ทำงานหลากหลายอาชีพ
ใช่ คือเรามีที่มาของคอลัมน์นี้เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าหลายๆคนมีความฝัน แล้วก็อย่างตอนเราเนี้ยตอนพี่เองพี่ก็มีความฝันว่าแบบเอ้ยฉันอยากจะทำนิตยสารแต่ตอน
อืม อ๋อจริงเหรอ
ใช่ตอนเด็กๆอยากทำ
เฮ้ย คือหมายถึงนี่ตรงเป้งเลยเหรอ
แล้ว ปรากฏว่าเราไม่รู้ว่าการทำนิตยสารนะคือทำยังไงพี่ฟุกเชื่อป่ะย้อยเคยไปสมัคร
จะทำยังไง เออ
บริษัท
สมัครอะไร
บางกอกโพสต์
อ่า
ตอนนั้นนะพูดเลยแบบชอบอ่านคลีโอ
อ่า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 
ก็เลยแบบว่าไปสมัครงานบางกอกโพสต์ดีกว่าแต่สมัครแผนกบุคคล
ใช่ใช่ เอ้า
นึกออกปะ
คือรู้สึกแค่ว่าฉันอยู่ในบริษัทก็จบ
โง่ขนาดนั้นรู้สึกแค่ว่า โอ๊ย ฉันอยู่ในบริษัทก็จบอะไรอย่างนั้นคือมันเป็นการเข้าใจผิดแล้วมันที่โง่มากอะพูดเลยตอนนั้นอะ
เออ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  เออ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 บ้าบ้าไม่งงไม่งงไม่งงแค่แบบไม่รู้แค่เราไม่รู้
จริงๆแล้ว ไม่รู้แล้วเราก็แบบ อะไรอย่างนั้นแต่ก็ไม่ได้นะก็แบบเพราะว่าพอไปเจอแผนกบุคคลบุคลิกเราไม่ใช่คนทำงานฝ่ายบุคคลไงอะไรอย่างนั้นเราก็นึกถึงเหตุการณ์วันนั้นน่ะแล้วเราก็เลย
เออไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ
มามองถึงวันนี้ว่าเอ้ยถ้าน้องๆเนี่ยได้ shortcut ในการทำงาน
ใช่
ได้รู้
ยิ่งหาได้ไว
ก็เลยทำการคัดเลือกพี่สาววัยที่ใกล้กัน 5 คนค่ะ
เราก็จะ กี่คนห้าคน
ใน5อาชีพ
เอออยู่แถวแถว30เนาะแถวแถวช่วง 30
ใช่ประมาณ 20กว่าก็มีนะคะมีแบบเจ้าของ
มา
ร้านกาแฟ
มีใครบ้างครับมี
มีพี่ออฟเจ้าของร้านกาแฟ
เจ้าของร้านกาแฟ
แล้วก็มีเฟื่องระดาที่เป็นเคยเป็น Seventeen Ambassador เราแล้วก็เป็นพิธีกรแล้วก็ผู้ประกาศเป็นเจ้าหญิงไอทีคนนึงแล้วก็มีพี่แพทวงเคลียร์หลายๆคนนี่เป็นแฟน
ทำอะไรเอ่ยตอนนี้ อ่า โอเค อ่า อ๋อแต่เราจำไม่ได้เลย
หลายๆคนเป็นแฟนเพลงนางแต่ไม่มีใครน้อย
พอทำผมนี้จำไม่ได้ ครับใช่ใช่ รู้ว่านางทำอะไรจริง
ไม่ค่อยมีใครรู้ว่านางจริงๆนางเป็นสถาปนิกนะ
ๆอ้าวเออไม่รู
นางจบสถาปัตย์จุฬานะแล้วก็นี่พี่นกนางเคยเป็นแอร์ตอนนี้เปิดสถาบันสอนแอร์
้ อ่า โอ้โอเคอ่ะพี่แป
แล้วก็พี่แป้งคิลาลิ
้ งคิราลีเป็นบล็อกเกอร์แต่ไม่ใช่แค่บล็อกเกอร์
คนเนี้ย เป็นบล็อกเกอร์แต่ไม่ใช่แค่บล็อกเกอร์คือพี่ไปเจอพี่แป้งครั้งหนึ่งแล้วพี่ก็ว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้มีกึ๋นมาก
อ่า
แล้วคือเราพบว่ามีเด็กเอกญี่ปุ่นหลายๆคนเรียนเอกญี่ปุ่นให้ได้ภาษาที่3
แล้วยังไงใช่แล้วยังไงญี่ปุ่นแล้วยังไง
แล้วยังไงอ่ะแล้วฉันทำไงต่อก็เลยพาน้องเขามาเจอพี่แป้งคอนเซ็ปต์ก็คือเราจะเอาน้อง
อืม
real girl จริงๆเนี่ยค่ะ
อืมก็คือ
มาเจอ
อ่าเป็นน้อง
กับกูรูแล้วให้น้องถามเลยพี่เป็นคน
อืม
observe
อ๋อ
แล้วก็ pick เฉพาะคำถามเด็ดๆน่ะ
ครับครับ
มาแชร์กัน
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นอ่ะคนนี้น้องประวานเนี่ยจบจุฬาเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
ครับ ครับ
แต่ไปสอบแอร์มาสองสายการบินแต่ไม่ผ่าน
อืมอ้าว
นางก็ไลน์มาพี่ย้อยเนี่ยหนูไม่ผ่านจริงคือจริงๆอาชีพแอร์ไม่ได้มีในนี้หรอก
เออ
อยู่ดีประวานก็ไลน์มาก็แบบเอ้ยพี่มีเพื่อนเปิดโรงเรียนนี่
อ๋อ
ก็เลยพานางไปคุยนางทำ screen test ตอนนี้นางเพิ่งไลน์มาเมื่อวานว่านางสอบแล้วสอบผ่านแล้วเป็นแอร์ของสายการบินอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้ว
ได้ป่ะผ่านยัง อ๋อผ่านเลยโอ้เห็นไหมเห็นไหม คือจริงๆจะบอกว่า
ใช่
อย่างหนึ่งความอยากก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่เราต้องหาคนแนะนำที่ดีด้วย
ใช่ นี่คือคอลัมน์เราทำกันเมื่อ2 เดือนก่อนเท่ากับว่านางก็ตามมาเรียน
ครับ อ่า
กับพี่เขา
ครับครับ
อีกอาชีพหนึ่งก็คือเป็นอาชีพพิธีกรและผู้ประกาศคือน้องคนนี้เป็น
อืมโอ้ตายแยกไม่ออก สวยน่ารักทั้งคู่เออคนไหนพี่คนไหนน้อง
คน ไหนพี่คนไหนน้อง คนนี้น้องคนน้องเนี่ยเป็นแบบตัวแทนนิสิตจุฬา
โอเค ครับครับ
ไปงานบอลด้วยคือน้องสวยอ่ะน้องมีรูปสมบัติคุณสมบัติพร้อม
ครับ ใช่พร้อมแล้ว
แล้วจะเริ่มยังไงอ่ะ นี่คือคำถาม
ครับ ครับ
เราก็เลยอ่ะมาคุยกันเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วสิ่งที่น่าสนใจก็คือแบบ อย่างคำถามหลายๆคำถามเนี้ย อุ้ยมีบางอันเขียนไม่หมดด้วยนะ
อ้าวเหรอเพราะมันเยอะมากใช่ไหม
เพราะว่าอันนี้เราไปต่อในเว็บไซต์ Seventeen ด้วยนะคะใช่มีสองส่วนเพราะมันบางอันนี้มันไม่นั่นจริงๆมีเว็บไซต์
อ๋ออ้าวสรุปว่า มีส่วน Seventeen เป็น Seventeen มีเว็บไซต์ seventeenthailand.com ใช่ไหมครั่บ
ใช ใช่อย่างเนี้ยคำถามเนี้ยพอเข้ามาทำงานจริงๆสนุกอย่างที่เราคิดไหมคะ
อืมอย่ามาฉันว่าไม่สนุก
งานของพี่มันดู happy มาก
ฉันว่าไม่สนุกฉันว่าไม่สนุกแน่นอน
อย่างเงี้ยในมุมของเด็กอะ
แอบอ่านก่อน
แอบอ่าน
อืมนี่ไงไม่สนุกจริงๆ
ใช
ไม่มีงานอะไรสนุกนะครับเห็นผมแบบเนี่ยเฮฮาแย่แย่แย่เนี่ยไม่ไม่ไม่
่ อย่างอันเนี้ยอ่ะพี่แพทวงเคลียร์อย่างเงี้ย
เฮ้ยคือฉันจำเขาไม่ได้
แล้วนางคือแบบตอนนี้นางเป็นแบบ strategic design management consultant โอเร
โดโอจอจอจอเอ้ยเราชอบเขาผูกผมมากกว่าฝากบอกเขาด้วย
นะ เราชอบ
เราว่าเขาเก็บผมสวยแต่เข้าใจอันนี้อาจจะเป็นศิลปินต้องมีลุคของอะไรสักอย่าง
ลุคใช่ศิลปินลุคเขา ทีนี้มันจะเป็นคนนี้ มีความน่าสนใจอย่างหนึ่งคือน้องเนี่ยเราไม่ได้เตรียมคำถาม
อืม
พี่ใช้วิธีแบบว่าน้องอยากถามอะไรคะถามเลยค่ะถามไปเลย
ถามไปเลยอืม
เขาก็จะมีคำถามอย่างเช่นว่าเนี่ย
อุ้ยโทษครับ
มันหนู คุยกับนายจ้างได้ไหมว่าขอเข้าออฟฟิศสัปดาห์ละ3ครั้ง
อ่าเออเปรี้ยวเปรี้ยว
เป็นคำถามอะไรอย่างเงี้ยเป็นคำถามอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีคำตอบแบบที่น่าสนใจอย่างเช่นว่า พี่ไม่รู้หรอกสำหรับน้อง การเข้าออฟฟิศคืออะไรแต่สำหรับพี่มันคือการไปเรียนอย่างเงี้ยนี่คือคำตอ่บจากพี่แพท
นี โอเคเก๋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 
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อีกอาชีพหนึ่งคือ
อ่า อาชีพอะไรเอ่ยโอ้ร้านกาแฟ
เปิดร้านกาแฟ ใครๆก็อยากเปิด
เฮ้ยเราก็ยังอยากเปิดเลยแต่ไม่รู้จะเปิดให้ใครกิน
ถูกอะ อย่างเราก็คิดนะพี่ฟุกเราก็เห็นร้านกาแฟเราก็อยากมี
ใช่ไหมใช่ไหมเห็นเตรียม บ้านเบิร์นก็น่ารักเปิดได้เลยนะนั่นอ่ะเออเปิดได้เลย
เปิดโรงเรียนใช่อยากเปิดอยากเปิดอยากทำอะไรมากเลยแต่ว่าแบบเฮ้ยจริงๆมันไม่ง่าย
อืม
มันมีเส้นทางอะไรที่มากกว่านั้นนะคะแล้วก็นี่ค่ะพี่แป้งนะคะ
อืม นี่พี่แป้ง
เนี่ยค่ะคำถามแรกอยากเป็นอย่างพี่
พี่แป้งสวยและมีสมอง
สวยและมีสมอง
ต้องบอกว่าแป้งสวยและมีสมองมาก
จะบอกนางได้ทุนไปเรียนต่อที่แบบญี่ปุ่นด้วยทีนี้พอเป็นเอกญี่ปุ่นนางจะเป็นน้องจะเป็นอะไรล่ะอยากเป็นแอร์หรอหรืออยากเป็นผู้ประกาศหรืออยากเป็นล่าม
เออ อืม อืม อืมอืม
ล่ามมีทั้งล่ามประจำและล่ามฟรีแลนซ์มีสาย beauty สายโรงงาน
เออไกลก็ได้เนาะ เออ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 
อะไรอย่างเงี้ยมันจะมี detail หลายๆอย่างที่
ใช่ใช่เพราะว่า
ต้องให้คนในอาชีพคิด
ผมเคยเจอนะครับล่ามที่แปลภาษาเนี่ย ปรากฏว่าเขาไม่ใช่สาย beauty อ่ะพอเขามาแปลศัพท์ที่เป็น
อืม
beauty มันจะประหลาดมากคือมันต้องมีคำศัพท์ที่มันเฉพาะ
อืมอืมอืม ถูก
โอเค
นี่ค่ะนี่จัดห้องนอนตามฮวงจุ้ย
เอออ่ะค่ะทุกอย่างอ่ะ
<laughs> เรื่องมูเราต้องมา <laughs> ค่ะแล้วก็นี่ค่ะคอลัมน์ใหม่ของเรานะคะเป็นคอลัมน์สัตว์เลี้ยง
ดู อ่ะสัตว์เลี้ยงนะคอลัมน์สัตว์เลี้ยงสังเกตนะครับสัตว์เลี้ยงนะครับ
คอลัมน์สัตว์เลี้ยง <laughs> สัตว์เลี้ยงน่ารักมากเลยสัตว์เลี้ยง
สัตว์เลี้ยงน่ารักนะครับ
น่ารักมากเลยอ่ะ
<laughs> โอ้
follow IG ได้ด้วยนะสัตว์เลี้ยงน่ารัก
อ๋อละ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 อ่ะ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 
แล้วก็นี่ค่ะเป็นหนุ่มฮอต
ใครอ่ะ
เขาดังมาก
ดังมาก
ดังถึงขั้นรัฐบาลจีนกลัว
บุย คือเขาประเทศอะไรอ่ะ
จริง เขาชื่อป๋าจอนนี่จาก Addiction Web Series เป็นเหมือนพวกแบบ Love Sick เวอร์ชันจีนแผ่นดินใหญ่อะ
อ๋อแล้วไต้หวันเหรอเป็นไต้หวันปะอ๋อจีนเลยเหรออ๋ออ๋ออ๋อ
จีนค่ะ จีนคือจริงๆมันมี3-4มี4คนแต่คนเนี้ยเขาติด contract something อะไรสักอย่างอ่ะ
อ่าอ่าอ่า ฮอตสุด
เขาแยกสัมภาษณ์กัน3 คนนั้นอยู่ฉบับที่แล้วคนนี้ก็เลยมาสัมภาษณ์เดี่ยว
อ๋อ อ๋ออ๋อต้องแยกไปเชื่อ
เนี่ยแหละค่ะ
อ๋อก็คือไปดูได้ว่าทำไมถึงฮอตอ่ะ
ใช่ ต้องไปดูนี่จะบอกว่าคุณเบียร์ติดมากเลยนะจะบอก
เออเออเออ อ๋อเหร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 อ
ใช่ต้องไปดูแล้วก็มี
แบบแบบนั้นเหรอสาววายอะเหรอแนวนั้นป่ะ
ทัวร์ ใช่อารมณ์สาววายอ่ะใช่
อ๋อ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  เดี๋ยวรักออกเดินเล่มไหนนะ
รักออกเดินออกเล่มออกัส
เล่ม อ๋อ
นอกนั้นก็ไม่มีอะไรก็มีเป็นแบบเนี้ยค่ะมีน้องกวาง Thailand Got Talent แล้วก็ทั่วไปอัปเดตวัยรุ่น
เออเออเออ โอเคนะครับก็ เต็มเล่มอ่ะอันนี้การดูหน้าเปลี่ยนเนาะ
I am 17 ชีวิตตอน 17 ของการ พี่ไม่ได้พูด
ขอโทษกันพี่
พี่ไม่ได้พูดนะ
เออแต่กันหน้าเปลี่ยนเนาะ
เอ้ยเขาโตขึ้นโตขึ้นเขาล่ำขึ้นด้วยเอาเน้นแขนเน้นขา
อืม โอเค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 ตามนั้นตามนั้นตามนั้น
ก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็เลยเอาหนังสือมาฝากให้พี่ฟุกอ่านเผื่อพี่ฟุกแบบเหงาเหงา
โอเคนะครับ อ่านอ่านนะครับยังอ่านนิตยสารอยู่
เข้า เข้าห้องน้ำอะไร
เฮ้ยไม่ได้ห้องน้ำเราเปียกเป็นห้องน้ำเปียกไม่เป็นห้องน้ำแห้ง
หรือว่า อ๋ออ๋ออ๋อห้องน้ำเปียก อุ้ยตายละอ๋อส้วมหลุมส้วมหลุมนะอุ้ย
เอออุ้ย นี่ไม่เคยเปิดห้องน้ำเลย
อืม
<laughs> อ้าวนะครับก็ยังไงนะครับก็ฝากนะครับอ่านนิตยสารนะครับจริงๆทุกเล่มมันก็จะมีแบบ
อ่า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 
มุมมองมีแนวคิดอะไรที่ทำให้เราต่อยอดชีวิตตัวเราได้ครับการอ่านช่วยให้
อืม อืม
มี
เราอย่าอยู่ตัวคนเดียวอ่ะไม่รู้ดิคิดเองเออเองอะหลายคนเดี๋ยวนี้ชอบคิดเองเออเองเอออะไรก็ชอบเขียน Facebook อ่ะ
อืม อืมอืมอืม อืมอืมอืมโอ้ย
วันนี้
อ่า
ฉันไปเจออย่างนั้นคนนั้นพูดกับฉันอย่างนี้อย่างเงี้ยแบบเฮ้ยอ่านอย่างอื่นบ้าง
ใช่ ถูก อื มใช่
เปิดโลกเปิดมุมมองนะครับ
ค่ะ
ฝาก Seventeen
ฝากด้วยนะคะทุกคน
ช่องทางมีอะไรบ้าง
ก็ทางเว็บไซต์ www.seventeenthailand.com นะคะ
ครับ
แล้วก็ทาง Facebook
ครับ
Instagram ก็เป็น Seventeen Thailand search กันได้ทักทายกันได้ค่ะ
โอเค นะครับผมก็ต้องขอบคุณพี่โรรานะฮะยังไงว่างๆก็เจอกันอีกครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันตลอดป่วนพี่ปุ๊กตลอด
สวัสดีครับ
บ๊ายบา
<laughs> บ๊ายบายครับ
ย